สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่แม่แป้งจัดอีกแล้ว เจอแบ็กซ้ายกึ่งปีกใหม่สไตล์ยุโรปดีกรีนะครับลีกสูงสุดสวิตเซอร์แลนด์ลุ้นมาดามแป้งดึงสู่ทีมชาติไทยชุดลุยU23 ปี เจอแบ็กซ้ายกึ่งปีกใหม่นะครับสไตล์ยุโรปดีกรีลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ลุ้นมาดามแป้งดึงสู่ทีมชาติไทยชุดU23 ปีเอเชียจับตาดูให้ดีนะครับลูกครึ่งไทยอีกคนที่มีดีกรีลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์กับทีมสโมสร BSC Young Boy โดยเขาคือกองกำลังสำคัญของทีม BSC Young Boy ในชุดเยาวชนและช่วยทีมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชุดU21 ปีในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเตรียมดึงยังนิกส์ลูกบอมเข้ามาเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยชุดลุย AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานมาว่าซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียกุนซือทีมชาติไทยชุดU19 ปีชาวสเปนเตรียมเรียกตัวยังนิกลุกส์บอมเข้ามาลุยศึก AFF U23 ปีที่ประเทศกัมพูชาก่อนนะครับก่อนที่จะไปลุยศึก AFC U23 ปีซึ่งถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ดีแต่นี้นะครับฟุตบอลในศึก AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเราจะได้เห็นมาดามแป้งดึงยังนิกส์ลูกบอมเข้ามาผนึกกำลังเล่นเกมรุกร่วมกับแข้งลูกครึ่งไทยอีกหลายคนเพื่อมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จบนเวทีเอเชีย โดยเขาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและอาจจะทำให้เขาเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยได้ในอนาคตหลังจากเขาเล่นในลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์บอกเลยต้องไม่ธรรมดานะครับเป็นเพชรเม็ดงามคนต่อไปของวงการฟุตบอลไทยได้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องลุ้นกัน จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ชนาธิปฟีเวอร์กระแสมาแรงมากยอด Follow IG พุ่งปรี๊ดหลังฟรอนตาเร่เปิดตัวชนาธิป เอฟเฟกต์สโมสรคอนโซเลซัปโปโรนะครับยอด IG พุ่งปรี๊ดเลยนะฮะหลังจากที่เปิดตัวชนาธิปสงกสินอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่เจนะครับชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยของเราได้ประกาศอำลาคอนโซเลซัปโปโรย้ายไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่ ทีมแชมป์เจลีกคนล่าสุดอย่างเป็นทางการเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในการป้องกันแชมป์เจลีก 2022 รวมไปถึงลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 ถ้วยรายการต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนั้นซึ่งล่าสุดกระแสการย้ายทีมของตัวชนาธิปหรือว่าชนาคงยังคงทำให้ยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมหลักของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่พุ่งสูงขึ้นในทันทีแค่ไม่ถึงสัปดาห์จากเดิมที่มีคนติดตามอยู่ 120K หรือประมาณ 120,000 คน แต่พอสโมสรประกาศเปิดตัวชนาธิปเข้ามาเป็นนักเตะคนใหม่ทำให้ยอด follow พุ่งขึ้นมาสูงถึง 143K หรือประมาณ 143,000 คนเลยทีเดียวตอนนี้ดาวเตะในวัย 28 ปีเคยค้าแข่งกับคอนซาโดเลซัปโปโรมาแล้วถึง 4 ปีครึ่ง ตั้งแต่กลางปี 2017 โดยมีสัญญาเหลือกับนกกระแมวเมืองเหนืออีก 2 ปี โดยเจ้าตัวเพิ่งลงเล่นในศึกเจลีกครบ 100 เกมไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และลงสนามในทุกรายการไปแล้วถึง 123 เกม ยิง 15 ลูกนะครับและแอสซิสต์ไป 22 ลูก ก่อนที่จะมีการย้ายทีมเป็นประวัติศาสตร์ มาอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเร่เอง โดยสำหรับคาวาซากิฟรอนตาเร่ในฐานะแชมป์เจลีก 2021 มีคิวทำศึกฟุตบอลฟูจิซีร็อกซูเปอร์คัพ 2022 หรือศึกแชมป์ชนแชมป์นะฮะพบกับอุระเรดไดมอนด์ในฐานะแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพ 2021 นะครับในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ก่อนจะเริ่มเปิดฉากในศึกเจลีก 1 ฤดูกาลใหม่ฤดูกาล 2022 อย่างเป็นทางการในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ตามลำดับนะครับก็ตามเชียร์เมสซี่เจได้เลยนะครับ ไม่ถึง 5 นาที ชนาธิปเปิดเผยถึงการตัดสินใจในการไปค้าแข่งกับฟอนตอเร่ จอมทัพชาวไทยคนใหม่ของคาวาซากิฟอนตอเร่เปิดเผยวินาทีที่ตัดสินใจย้ายออกจากซัปโปโร ชนาธิปสงกระสินนะครับเผยผ่านเพจฟุตบอล 108 ถึงวินาทีที่ตัดสินใจย้ายเป็นร่วมทีมกับแชมป์เจลีก 2021 อย่างคาวาซากิฟอนตอเร่โดยกัปตันทีมชาติไทยได้เปิดเผยผมถามคาวาซากิฟอนตอเร่ไปว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะซื้อผมในราคาที่แพงมากๆเขาตอบว่าทีมได้มีการ research มาหมดแล้วในตำแหน่งนี้ผมดีที่สุดนักเตะภายในทีมหลายคนรวมถึงนากามุระเคนโกะก็บอกว่าอยากได้ตัวผมไปร่วมทีมก็เลยทำให้ผมคิดว่าในเมื่อมันเป็นโอกาสซึ่งอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้ย้ายทีมแบบนี้ และมันก็ยังมีหลายคนเคยดูถูกผมเอาไว้มันจึงเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องไปและการที่เขามาซื้อผมด้วยเงินระดับนี้คงไม่มีอีกแล้ว ถึงการแข่งขันภายในทีมจะค่อนข้างสูงผมก็โอเคเพราะผมชอบอยู่แล้วเพราะจะได้ช่วยพัฒนาฝีเท้าให้ได้ไกลขึ้นกว่านี้อีกและหวังว่าในการย้ายทีมครั้งนี้จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด เพื่อเป้าหมายในการสู่การเป็นแชมป์เจลีกและผมอยากจะได้แชมป์เจลีกแค่นี้แหละครับที่คุยกับคาวาซากิฟอนตาเร่โดยสำหรับชนาธิปสงกระสินตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวที่ประเทศญี่ปุ่นคาดการณ์กันว่าจะสามารถลงซ้อมกับคาวาซากิฟอนตาเร่ได้ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ รอเชียร์ได้เลยเปิดโปรแกรมแข่ง U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่กัมพูชา ศึกฟุตบอล AFC U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่ประเทศกัมพูชานะครับได้เลิกคลอดโปรแกรมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยช้างศึกจูเนียร์อยู่ร่วมกลุ่ม C กับเวียดนามและสิงคโปร์โดยจะหวดแข่งกันนะฮะในระหว่างวันที่ 14 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศกัมพูชา โดยทีมชาติไทยนะครับจะใช้ชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ลงทำการแข่งขัน ภายใต้การคุมทีมของซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียกุนซือหนุ่มชาวสเปนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเค้นหาแข้งดาวรุ่งลูกครึ่งจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาคัดเลือกสู่ทีมชาติไทยในอนาคตนั่นเองนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในศึก AFF U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 มีดังนี้ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงนะฮะทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ณสนามปรินซ์สเตเดียมประเทศกัมพูชา ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรง เวียดนามพบสิงคโปร์ณสนามปรินซ์สเตเดียมประเทศกัมพูชา วันที่ 22 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรง ทีมชาติไทยพบกับเวียดนามที่สนามปรินซ์สเตเดียมประเทศกัมพูชานะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจสำหรับเด็กๆชุด U19 ปีด้วยนะครับซึ่งส่งชุด U19 ปีลงเล่นในรายการ U23 ปีชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ที่ประเทศกัมพูชานะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 มกราคมนะครับ
1, 2, 3, 4.